สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม มาดูบอนสีรัตนรุ่งเรืองนะครับผม รัตนรุ่งเรืองตอนนี้ก็ถือว่าเป็นบอนสีที่แรร์ไอเทมนะครับผมหรือว่าบอนสีตัวเทพในปัจจุบันนะครับตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมจนถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเขาก็ยังเป็นบอนสีตัวเทพอยู่นะครับราคาแม่พันธุ์ก็อยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน เกือบถึง สองหมื่น นะครับเพื่อนๆครับส่วนต้นเบบีนะครับผมก็อยู่ที่หลักพันนะครับผมก็แล้วแต่หน้าของเขานะครับ ส่วนหน้าที่มันเทพๆหน่อยก็เกือบเกือบแปะหมื่นนะครับเพื่อนๆครับผมส่วนต้นนี้ก็ราคาอยู่ที่หลักพันนะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างแพงนะครับช่วงนี้นะครับ รัตนรุ่งเรืองนะครับผมต้นแม่ของเขาก็จะเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะครับ ต้นบอนสีที่ราคาแพงและก็แรร์ไอเทมในปีนี้นะครับผมก็คือทะลุปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึง หกสิบห้า เลยนะครับเพื่อนๆนี่เนาะ ถ้าใคร มีเบี้ยมีหอยนะครับผมก็ซื้อมาเก็บสะสมไว้นะครับเผื่อว่าจะได้ขยายพันธุ์ในอนาคตนะครับผมก็ยังเป็นบอนสีที่ มีจำนวนน้อยอยู่นะครับ ก็ยังหายากอยู่นะครับผมในช่วงนี้นะครับ ถ้าใครมีก็ทำจำนวนไว้เยอะๆนะครับผมก็รัตนรุ่งเรืองนี่ก็จะเป็นบอนสีตัวเทพตัวหนึ่งนะครับผมที่ นักสะสมบอนสีหรือว่านักลงทุนบอนสีให้ความสนใจมากๆเลยนะครับผมในตอนนี้นะครับ ของผมก็จะเป็นต้นเบบีตะมุตะมิน่ารักอยู่นะครับผมเดี๋ยวก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นณเมืองนนท์นะครับผมณเมืองนนท์ ก่อนที่เขาจะป้ายนะครับผมเขาเป็นเพชรเมืองนนท์นะครับแต่ถ้าเขาป้ายแบบนี้ออกมาแล้วนะครับผมก็จะเป็นณเมืองนนท์ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมตาม หน้าใบหรือว่าตามการกัด สีของเขานะครับผม ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับผมคลิปนี้ก็ พาพี่ๆเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรัตนรุ่งเรืองนะครับซึ่งเป็นแม่พันธุ์มาจากเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมก็เป็นต้นบอนสีที่กำลังมาแรงในช่วงนี้นะครับผมราคาก็ถือว่าแพงมากๆเลยนะครับสำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้เพื่อนๆคนรักบอนสีมีความสุขในการเลี้ยงบอนสีนะครับผมบ๊ายบายครับ